ชื่อแพมนะคะ ตอนนี้ติดปีกสายการบิน Qatar Airways แล้วก็ Swiss Air ค่ะ ปัญหาก่อนมาเรียนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของบุคลิกภาพค่ะ เป็นคนที่เวลาพูดแล้วไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แล้วก็พูดไม่ได้แบบว่าเสียงดังฟังชัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในการเดินการนั่งให้แบบดูออกมาแล้วดู professional อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นค่ะ เวลาพูดก็รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็พอพูดแล้วเป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันก็จะไม่มีความตื่นเต้นเวลาสัมภาษณ์อะค่ะอ๋อตอนนั้นก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งเริ่มเรียนกับครูฝ้ายไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์ แล้วก็ติดปีกแรกเลยก็คือ Qatar Airways แล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนพอมาเรียนครูฝ้ายค่ะ มันช่วยลดระยะเวลาการที่สามารถทำให้เราติดปีกได้อะไรเงี้ย ไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณครูฝ้ายนะคะ ที่ช่วยสอนแล้วก็ช่วยปรับบุคลิกภาพทุกๆอย่างเลย อันไหนที่ไม่ได้ อันไหนที่ไม่ดีครูฝ้ายแบบว่าบอกจริงๆ แล้วก็ที่มีวันนี้ได้ก็ต้องขอบคุณครูฝ้ายค่ะ